ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณป้าอายุหกสิบสองปี
ค่ะ
นะคะมีปัญหาข้อเข่าอักเสบ
ข้อเข่าด้านขวานะคะ เจ็บเข่าค่ะ
ข้อเข่าข้างขวาเจ็บเจ็บยังไงฮะเจ็บ
ค่ะ ก็คือเจ็บเฉยๆอะค่ะ อยู่ดีๆก็เจ็บ
เอ่อเจ็บแป๊บๆหรือว่า
ปวดเลยอะค่ะ
ปวดเลย
ปวดเลย แล้วก็เวลาจะเดินก็ลำบากนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาขึ้นบันไดอะค่ะ ต้องเท้าซ้ายขึ้นไปก่อน แล้วก็ขาขวาตาม
อ่า คือมันไม่มีแรงด้วย
ค่ะ มันปวดมากเลย แล้วมันหนักอะค่ะ
อืมอืม
เหมือนหนักๆอะค่ะ
แล้วตอนแรกทำยังไงฮะ
ก็ไม่ทำไงอะค่ะ ก็อยู่ทนทนนะคะ <laughs> คือไม่ทานยาทนเจ็บ
ทนเจ็บ
ไม่ไม่ทานยาไม่หาหมอประมาณ
มียานวดมีอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่ทำอะไรเลย
แล้วหาหมอไหมฮะ
ไม่หาค่ะ
ทำไมอะครับ
ก็ คือไม่ชอบทานยานะคะ
ไม่ชอบทานยาไม่ชอบหาหมอ
ใช่ค่ะ
กลัว
ค่ะ
เอ่อ
ก็เลย
สันนิษฐานว่าเป็นอะไร
อะไรนะคะ
สันนิษฐานว่าตัวเองเป็นอะไรครับ
อ๋อก็คิดว่าแบบอายุน่าจะเยอะขึ้นนะคะเดี๋ยวมันก็คงแบบค่อยๆดีขึ้นคิดเองนะคะ
อืม อายุเยอะขึ้นแล้วทำไมมันค่อยๆดีขึ้นล่ะฮะ
ก็เราก็บริหารแล้วก็เราอย่าใช้งานหนักอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ถ้าไม่เดินมันซะ
ก็ดูแลค่ะดูแล
อ่าฮะ
ดูแลแบบ อย่าไปทำอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ในความเป็นจริงไม่ทำอะไรก็เจ็บ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วทีนี้เวลาเวลานั่งใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ต้องเอาด้านซ้ายนะคะ ลงไปก่อน แล้วขาขวาก็ตามลงไป
คุกเข่าได้ไหม
นะใช่ค่ะ
คุกเข่าได้
ได้ค่ะ แต่ต้องต้องลงไปข้างนี้ก่อนนะคะ
อ่าอ่าฮะ
แล้วค่อยเอาข้างนี้ลงไป
โอ้ผมผมก็ลงทั้งคู่พร้อมกันไม่ได้ฮะเออ
แล้วทีนี้เวลาเอ่อ ขึ้นรถนะคะ
ครับ
ขึ้นรถก็ ต้องข้างซ้ายขึ้นไปก่อน แล้วก็ยกยกข้างขวาขึ้นไป
คือขวานี่ไม่มีแรงเลย
ใช่ค่ะ มัน
อาการอย่างนี้จะเป็นข้อเข่าอักเสบเหรอฮะอาจารย์ผมไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นข้อเสื่อมมากกว่านะคะ
ค่ะ
คือตามอายุอะค่ะ
ครับโดยสุภาพสตรีส่วนใหญ่
เพราะว่า ค่ะเอ่อมันมีปวดบวมขึ้นมาไหมฮะ
ไม่มีค่ะปวดปวดเฉยๆอะค่ะ
ไม่มีใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเป็นข้อเสื่อมค่ะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
อืม
อักเสบมันจะต้องบวมแดง
ค่ะ
ค่ะ
คือน่าจะเป็นข้อเสื่อมเพราะเราเราไม่เคยไปหาหมอ
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยมีใครวินิจฉัย
ยังค่ะ เพราะตอนช่วงเป็นเนี่ยค่ะ เป็นประมาณสามสองหรือสามเดือนนะคะ ก็ไม่หาหมอเลย
ครับ อืม
ก็ทนนะคะ ทน
ก็คือน่าจะเป็นข้ออักเสบเออข้อข้อเสื่อมนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นตามวัยแต่เป็นข้างเดียวไม่เป็นไร
ค่ะ
มันอาจจะเป็นข้างเดียวก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพร้อมกันค่ะ
อืม อ่าฮะเสร็จแล้ว
มันมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานข้างไหนมากกว่ากัน
ค่ะ
เออผมจะถามว่าเป็นข้างถนัดหรือข้างไม่ถนัดได้ไหมฮะ จะได้เป็นข้อสันนิษฐาน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันนะฮะไม่เคยมีอุบัติเหตุ
ไม่เคยค่ะ
เอ่อก็ใช้งานตามปกตินะฮะทุกวันนี้ยังทำไงฮะเดินเหิน
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาเจอบิม
อ๋อก็เดินค่อยๆเดินนะคะแล้วก็มีคนประคอง
อืม
ค่ะ
เพราะจริงๆขาถนัดคือขาขวาหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะเวลาเวลาขับรถหรืออะไรก็ข้างขวาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อคุณป้ายังขับรถด้วย
ขับค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วแล้วตอนขับทรมานไหมฮะ
ช่วงที่เป็นก็ไม่ขับอะค่ะ
อ๋อช่วงเป็นก็ไม่ขับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็หลบมันซะเลี่ยงมันซะ
ค่ะก็นั่งแท็กซี่อะค่ะ
เออ อ๋อแต่พอลงแท็กซี่ก็ต้องเดิน
นั่งแท็กซี่แต่ ค่ะก็ค่อยๆเดิน
ก็เจ็บ อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วไม่คิดหาวิธีที่จะทำให้มันหายแล้วฮะ
ก็คือเอ่อ ก็ไม่ทราบว่าจะคิดวิธีอะไรนะคะแต่ทีนี้พอดีว่าดู ดูดูรายการเนี้ยค่ะรายการที่คุณต้นกับดรเสรีอะค่ะ
ครับ รายการอะไรฮะมีด้วยเหรอฮะ
เอ่อสุขและสวยอะค่ะ <laughs> ดูมาดูมาเกือบสองปีนะคะ
<laughs> ครับ โอ้
ดูมาเกือบสองปีแต่ไม่เชื่อเลย
โอ้แล้วใจแข็งไม่อยากรู้จักเราเลยเหรอฮะ
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ
สองปีนะ
ค่ะไม่เชื่อนะคะแต่แต่ก็จดข้อมูลไว้
อืม แต่ดูสองปี
ดูค่ะไม่ไม่เชื่อแต่ดู
แต่ไม่เชื่อ
ดูตลอด
<laughs> ใจแข็งจริงๆนะฮะเออ
<laughs> แล้วก็ดูแล้วก็จดเบอร์โทรจดจดเวลาไว้
ครับ
ว่าจะออกอากาศวันไหนหรือเบอร์โทรของบริษัทอะค่ะจดไว้หมด
อืมอือหือ
แต่ก็ดูมาตลอดแต่ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพ่อหนุ่มคนนี้เหรอฮะ
<laughs> พอดีอย่างนี้ค่ะแบบเอ่อทุกวันนี้มันมีเยอะใช่ไหมคะไม่รู้อะไรแต่อะไรทีนี้เราก็ไม่มั่นใจ
ครับ อืมอืม อืม
ว่าถ้าเราไปกินแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลย ไม่กินอะไรเลย
ปรึกษาคุณลุงศินพงษ์ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ปรึกษา
ทำไมฮะโกรธกันเหรอฮะ
ก็ก็ประคับประคองกัน <laughs> ก็ประคองกันไปนะ
อ๋อ
ประคองกันไปแต่ก็ไม่ปรึกษาทีนี้ว่าดูมาจะสองปี
ครับ
เอ่ออยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ
อืม
ช่วงที่เจ็บเข่านี่ก็ประมาณ เมษาเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยค่ะปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วอ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูไปวันหนึ่งก็ไปไปเจอคุณต้นออกรายการกับดรเสรี
ครับครับ
แล้วดรเสรีก็เล่าว่าต้นพี่ปวดเข่าว่างี้
อ่า
แล้วทีนี้พี่ก็กินตัวเนี้ย แล้วพี่ก็ดีขึ้นนะคะ
เพราะแกอายุก็ได้แล้วฮะมีลูกมาหลายคนแล้วฮะ
ค่ะ แล้วแล้วทีนี้ก็พอพอฟังแบบนี้เสร็จ ตัดสินใจทันทีเลยค่ะ
อ๋อ
พอจบรายการมาเลยค่ะมาซื้อ
มันมันหมายถึงว่ามันมันสุดจะทนแล้วกับอาการเจ็บของเรา
ใช่ค่ะ แล้วแล้วทีนี้ความคิดก็คิดว่าเออขนาดด็อกเตอร์เสรีใช่ไหมคะ
อืม
ยังกล้ากินเลยแล้วเราทำไมเราถึงจะไม่กล้า
อืม
ก็เลยมาเลยค่ะดูรายการจบแล้วก็มาซื้อเลย
อ่าฮะ
มาซื้อไปแล้วก็ไปกินกินแบบไม่คิดอะไรค่ะ
เอาเอาสูตรไหนไปครับ
สีชมพูค่ะ
เอาสูตรสีชมพูไปแล้วทานยังไงครับคุณป้า
ค่ะ ก็เช้าสองแล้วก็เย็นสอง
เช้าสอง เย็นสอง
ค่ะก็ไปทานไปประมาณห้าวัน
อ่าฮะ
ก็รู้สึกเบาขึ้น แต่ก็ยัง
เบานี่หมายถึงไงฮะ
ตรงเข่าเนี่ยค่ะมันเบาเบาแล้วก็ลองขึ้นบันไดดูใช่ค่ะ
ยกขาได้ มีเรี่ยวมีแรงเออ
ค่ะแล้วก็ลองเดินขึ้นบันไดดู
จริงป่ะฮะคุณลุงครับ
<laughs> แล้วทีนี้ก็ทานไปห้าวันแต่ก็ยังยังคิดว่าเป็นอุปทานนะคะเพราะดรเสรีบอกหายเราก็เลยหายด้วย
อืม ตกลงเชื่ออาจารย์เสรีมากกว่าเชื่ออาจารย์พิเชษฐ์นะฮะ
แล้วทีนี้พอพอก็ไม่ไม่อะไรนะคะก็คิดว่าเป็นอุปทานแต่ก็ทานไปเรื่อยๆจนหมดหนึ่งหลอด
ห้าวันก็รู้สึก
รู้สึกค่ะแล้วทีนี้ก็
จนทานหมดไปหนึ่งหลอด
หนึ่งหลอดก็ดีขึ้นมากเลยค่ะทีนี้ก็คิดว่าไม่ใช่อุปทานละเรื่องจริง
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่อาจารย์ อาจารย์ครับโดยปกติแล้ววิธีการของแพทย์แผนปัจจุบันในการดูแลผู้ป่วยที่ข้อเข่าเสื่อม ก็จะมีวิธีการยังไงบ้างฮะ
ก็ ให้ยา แก้ปวด
ครับ
นะฮะอันนี้ก็บรรเทาความทรมาน
อืม
แล้วก็อาจจะให้ มันก็ตอนของเมืองไทยนี่เป็นยายาที่จะ ช่วยให้ข้อเข่าขยับได้สะดวก
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าป้องกันการสลายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ใครที่เดินไม่ได้เลยมันก็จะมีที่เขาฉีดน้ำ
อืม
ข้อไขข้อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลนะฮะ
เข้าไปในข้ออ่าฮะอ่า สามสี่วิธีนี้
ค่ะ
ซึ่งก็
แล้วก็อาจจะต้องทำกายภาพบำบัดด้วยในในการที่แบบออกกำลังกายเบาๆอะไรอย่าง
จะต้อง เป็นประจำ
ค่ะ
อืม
เงี้ยนะคะเพราะว่าเข่านี้ถ้าเราไม่ใช้เลย
ครับ
มันก็จะ ขยับไม่ได้ใช่ไหมฮะมันจะล็อกไปฮะ
ล็อก อืมอันนี้คุณป้าทราบมาก่อนไหมครับ
ทราบว่า
ว่าวิธีการจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดไปหาหมอ
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ทราบค่ะไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมฮะแต่ฟังดูแล้ว
ก็ก็คือใจอะค่ะไม่อยากจะไปหาหมอ
อืม
เพราะว่าก็ก็คือรู้มาบ้างว่าแบบเวลาเรากินยาเยอะๆนะคะ
ครับ
มันจะมีผลข้างเคียง
อ๋อ
มีผลข้างเคียงแล้วก็แบบ ก็สงสัยตรงที่ว่าเอ๊ะยาหมอเนี่ยทำไมจะต้องให้กินหลังอาหารทันทีแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบไม่ปกติค่ะ
อืม ไม่ดี อ่าฮะ
ก็ก็เลยไม่ไปหาหมอก็ยอมทนค่ะ
เอ่ออันนี้ต้องบอกว่าหมอสมัยใหม่ต้องออกมาแก้ <laughs> แก้ตัวหน่อยนะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนเชื่อจริงๆยาก็ยังมีประสิทธิภาพในการรักษาอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์ช่วยบอกหน่อยครับว่าอย่างกรณีข้อเข่าเสื่อมที่เราเราใช้สูตรสีชมพูในการรับประทาน ทำไมเพียงแค่ห้าวัน อาการของคุณป้าเองเนี่ยกลับรู้สึกดีขึ้น
ครับ ครับ เอ่อ ห้าวันก็ค่อนข้างเร็วนะ
อืม
แต่บางรายก็บอกว่าสองวันสองวันก็ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
เออ
แต่บางรายก็สองสามสัปดาห์กว่าจะดีขึ้นผมคิดว่าแล้วแต่ความหนักของอาการ
ความรุนแรง
ของอาการความรุนแรงของอาการ ทีนี้สำหรับเราเราอธิบายตรงนี้ได้ค่อนข้างจะชัดเจน เพราะถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการเจาะเลือดของอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวันออกมาตรวจดู
ครับ
เราก็คงจะอธิบายตรงนี้ไม่ได้
อืม
แต่จากการที่เราทำงานร่วมกับศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิก ซึ่งเป็นผู้ที่บริหารโครงการของเราของแอปโก้เนี่ยครับร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อจะดูว่าแคปซูลของเราเนี่ยมันไปทำอะไรกับเลือดกับเม็ดเลือดขาวนะฮะเราก็พบว่าคนที่กินอาสาสมัครนะครับที่เป็นปกติเนี่ยกินสี่แคปซูลต่อวันเนี่ย มีการลดลงของสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งนะฮะก็คือ เอ่อ ที เอ็น เอฟ alpha นะที
อืม
เอ็น เอฟ alpha นะครับหรือ
ครับ
tumor necrosis factor alpha มีการลดลงของ interleukin หก
ครับ
นะครับ interleukin หก มีการลดลงของ interleukin สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นะครับ ซึ่งทั้งสามสารเนี่ยหลั่งโดยเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
ก็เรียก pro-inflammatory cytokine นะครับเมื่อมันลดลง
ครับ
อาการอักเสบก็จะลดลงทันที นะครับ
อืม
แล้วก็ลดลงเร็วมากด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประสิทธิภาพในการลดอาการอักเสบเนี่ยเร็ว เมื่อลดอาการอักเสบเร็วอาการปวดก็ลดลงไปด้วย
อืม
นะครับทีนี้คำถามก็คือว่า เมื่อมันลดอาการอักเสบได้เร็วอย่างนั้นแล้วทำไม อาการอักเสบหาย แล้วมันไม่ ไม่กลับมาอีกล่ะมันเป็นไปได้ยังไงที่
ครับ
กระดูกมันสองท่อนเนี่ยมันไม่สีกันแล้ว
เพราะนี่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 อักเสบเพราะเสื่อม
อ่า
อ่า
ครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากสามอาทิตย์
ครับ
จากการใช้สี่แคปซูลต่อวันนะครับก็มีผู้บริโภครายหนึ่งที่เข้าไปเอ็กซเรย์บริเวณเดิมนะฮะก็พบว่าในระหว่างสองท่อนของกระดูกที่มันสีกันอยู่เนี่ย
อืมอืม
มีการสร้างอะไรเพิ่มขึ้นมาบางๆนะฮะ
อืม
ซึ่งเราเข้าใจว่าเป็น cartilage นะฮะเป็นกระดูกอ่อน
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นจึงแล้วมันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสาเหตุก็เพราะว่า งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมังคุด
ครับ
มีคุณสมบัติในการสร้าง cartilage สร้างคอลลาเจนนี่แหละแล้ว cartilage หรือกระดูกอ่อนก็เป็นคอลลาเจนตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนสร้างขึ้นมาหรือกระดูกอ่อนสร้างขึ้นมาระหว่างข้อสองข้อที่ขัดกันเพราะอาการปวดมันก็จะจะดีขึ้นเหมือนกับมีจารบีข้อเข่ามากลับมาอีกแล้วนะครับถ้ากินต่อไปเรื่อยๆมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นอาการ
อืม อืม ครับ อือฮึ มาหล่อลื่น อ๋อ เคยได้ยินมาก่อนไหมฮะ
ครับอาการจะจะถ้าทานต่อไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ต้องไป
ครับ
เปลี่ยนเข่าอีกแล้วนะถ้าสมมติใครจะเปลี่ยนเข่าก็ไม่ต้องเปลี่ยนอีกละ
อืม
ครับ
เคยได้ยินมาก่อนไหมครับคุณป้า
ไม่เคยค่ะ
เออ
ค่ะ ไม่เคยเลย
เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าว่าที่ทานแล้วดีขึ้นเป็นเพราะคนนี้
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์เสรีนะฮะ
<laughs> คืออาจารย์เสรีเนี่ย เป็นผู้ทำให้เปิดใจอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็อาจจะยังไม่เชื่ออีก
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ด็อกเตอร์เสรีใช่ไหมคะ
ครับ
ยังกินเลยแล้วเราทำไมเราถึงจะไม่ไม่กิน เราจะกลัวทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยยิ่งเชื่อมั่น
ก็เลยกินเลย
อ่าฮะ
กินแล้วช่วงที่กินเนี่ยค่ะ กินก็มาฟังอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายทุกอาทิตย์ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น
ครับครับ อืม
แล้วก็กินสีชมพูไปสองหลอดใช่ไหมคะ
ครับ
สองหลอดก็คือหายเลย ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ค่ะ
วันละสี่แคปซูล
เข่า สี่ค่ะวันละสี่แต่กินไปทั้งหมดสองหลอด
ไม่มีอาการเจ็บปวด
ไม่มีค่ะแล้วก็
เดินเหินได้ปกติ
ก็ขับรถได้เหมือนเดิมนะคะ
อ่าฮะ
ขับรถห้าร้อยกิโลอย่างนี้คนเดียว
นั่งไหว้พระคุกเข่า
ค่ะปกติค่ะขึ้นบันไดก็ขึ้น
ได้
ก้าวได้ทั้งสองข้างอะค่ะไม่ต้องไม่ต้องซ้ายแล้วก็ขวาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะโอ
ค่ะก็ดีขึ้นมากค่ะ
้ อันนี้เป็นเหตุผลที่แนะนำให้คุณลุงทานด้วยหรือเปล่า
พอดีพอดีเขา เขาไม่ได้บอกนะคะว่าเขาเป็นไรทีนี้สังเกตว่าเห็นเขาเดินเหมือนเดินแปลกๆก็เลยถามเขาดูว่าเขาเป็นไรเขาเจ็บส้นเท้าอะค่ะแต่เขาไม่บอก
อืม อ่าฮะ
พอเขาบอกว่า ถามว่าเป็นไรเขาบอกเจ็บส้นเท้าแล้วเขาก็ไม่บอกก็ว่าเขาอะค่ะว่าทำไมไม่บอก
อ้าวแล้วทำไมฉันต้องบอก
<laughs> ก็เลยก็เลยบอกเนี่ยเอานี้ไปกินเลยก็เอาสีชมพูให้เขาไป
เออ